เป็นน้ำยา AdBlue นะครับที่ใช้ในการฉีดกบเขม่าวควัน เอช เค เอส ท่อคู่ออกข้างเกรดยูโร ไฟว์ ตัวใหม่เพื่อใช้กับคันนี้ล้อเดิม ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ล้อเบา ก็ตัวนี้ใช้เป็นแบรนด์เวกนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดแบบ Active Select ที่มีการเปลี่ยนเกียร์ที่ไม่ต้องไล่ หนึ่งถึงหก ซื้อที่กอล์ฟทำที่กอล์ฟนะ ทุกอย่างถูกเก็บรายละเอียดไปให้นะครับ จะมีการปาดเขาเรียกว่าปาดมุมซุ้มล้อเฉพาะจุดที่สัมผัสนะสวัสดีครับผม GT กอล์ฟ ตะวันนะครับวันนี้อยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย สาม ปีซ้อนแล้วนะครับ กับรถด้านหลังเข้มๆดูๆแบบนี้ Everest Sport นะแต่ก่อนที่จะไปดูกันนะครับ พี่ๆที่เข้ามายังไม่ได้ติดตามช่องของก๊อฟนะรบกวนครับกด Subscribe นะครับ กดติดตามช่องกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่มีให้ดูกันตลอดทั้งปีแบบรถคันนี้นะครับมาเราไปดูกันเลยนะครับ คันนี้ Everest Sport บวกแพ็กเกจ B ตัวขายดีตัวขายคุ้มออปชั่นล้นๆนะกับการตกแต่งที่ดุที่เข้มแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ไม่รวมอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะที่เห็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวพาดูกันว่ามีการตกแต่งอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างบอกเลยว่าทำทั้งคันแน่นอนนะสำหรับการตกแต่งครับ ก่อนอื่นที่จะไปชุดแต่งบอกเรื่องขุมกำลังคร่าวๆของรถคันนี้กันก่อนนะ ได้เป็นรหัส Panther เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบเดียว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร และเป็น flat torque ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย รอบถึง สองพันสามร้อย รอบ ทำให้การออกตัวมีความต่อเนื่องมากขึ้นนะครับ เกียร์อัตโนมัติ หก สปีดแบบ Active Select ที่มีการเปลี่ยนเกียร์ที่ไม่ต้องไล่ หนึ่งถึงหก สามารถเป็น หนึ่ง เป็น สอง ไป สี่ ไป หก ได้เลยเพื่อลดการสะดุดของการใส่เกียร์ต่างๆ รอยต่อของเกียร์ที่ smooth ได้นิ่มนวลขึ้น จากเทคโนโลยีตัวใหม่ของ Ford ตัว New Ford Next Generation นะพัดลมหน้าเครื่องได้เป็นพัดลมไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่นะครับทำให้การระบายความร้อนมีความเสถียรและมั่นคงทุกย่านความเร็วไม่ว่ารถจะจอดอยู่ไม่ว่ารถจะวิ่งนะครับตัวระบบพัดลมไฟฟ้าจะระบายความร้อนให้ตัวรถได้อย่างดีเยี่ยมและมีประสิทธิภาพนั่นเอง นี่คือเครื่องยนต์ที่พี่จะได้เทคโนโลยีของเครื่องยนต์ที่จะถูกใส่เข้าไปในรถคันนี้คันนี้เบรกเรื่องของปั๊มเบรกได้เป็นปั๊มเบรกไฟฟ้าด้วย Electronic Brake Booster นั่นเองนะครับทำงานคู่กับระบบเซ็นเซอร์รอบคันที่มีเรดาร์ในการควบคุมต่างๆ ตัวนี้ Adaptive Cruise Control นะครับระบบควบคุมเสถียรภาพความเร็วแบบแปรผัน ช่วยเบรกให้ช่วยเร่งให้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยหรือระบบ Stop and Go นะเรื่องของเซ็นเซอร์ด้านหน้าทำงานคู่กับเรดาร์ช่วยในเรื่องของตรวจ ตรวจการชนด้านหน้านะครับเตือนการชนด้านหน้าช่วยเบรกด้านหน้า เอ อี บี เรื่องของ lane centering คุมรถให้อยู่ตรงกลางเลนนะครับ lane keeping คุมรถที่จะออกจากนอกเลนมีการเตือนมีการช่วยหักพวงมาลัยกลับมาต่างๆ ในรถคันนี้เทคโนโลยีใส่ไปให้ทั้งหมด กระจังหน้ามีกล้องให้ด้วยเพราะว่าคันนี้ได้กล้อง สามหกศูนย์ นะครับดูเรื่องของสภาพถนนการจราจรต่างๆ ได้รอบคันนะเลี้ยวง่ายออกง่ายถอยง่ายต่างๆ จากกล้อง สามหกศูนย์ นะครับเซ็นเซอร์ครบหมด ไฟหน้าคันนี้ได้เป็นไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี นั่นเองนะครับที่เห็นสีชาอยู่ถูก wrap สติ๊กเกอร์นะครับให้เป็นสีชาไปด้วยเพิ่มความเข้มไปใส่ตัวชุดครอบที่เป็นสีดำด้าน ไฟ แอล อี ดี พร้อมระบบเปิดปิดไฟอัตโนมัติและ auto high beam เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติมีให้ Daytime Running Light แบบ C-Clamp ตัวใหม่นะครับตัวนี้ก็ถูกติดตั้งเข้ามาให้แล้วนะครับแล้วสีตัวรถตัวนี้เป็น Matte Black ใช้ในการ wrap สติ๊กเกอร์เก็บทั้งคันเลยนะครับเก็บหมด wrap ทุกอย่างให้เป็นสีดำด้านทั้งหมดลูกค้าขอเข้มๆแบบนี้ กระจังหน้า FORD สีดำด้านนะครับ แล้วก็ใส่ไฟสีเป็นสีส้ม สาม จุดนะข้างหน้าเข้มไปหมดเลยนะครับ พร้อมชุดแต่ง Victor วี วัน ตัวนี้นะครับ ใส่ติดตั้งเข้าไป wrap เก็บทั้งชุดสีเดิมของตัวรถ ทั้งชุดสีของตัวชุดแต่งต่างๆนะครับ wrap เก็บทั้งหมดแบบนี้เป็นสีดำด้านรวมถึงตัวขอบของตัวไฟตัดหมอกด้วยก็ถูก wrap เก็บเป็นสีดำด้านเช่นกันนะครับ เรื่องของด้านล่างที่มองไปในจุดลากจูง สอง จุด ตรงนี้ของ Ford ติดตั้งมาให้จากโรงงานใช้งานได้จริงนะในการลากจูง ถูกติดตั้งในตำแหน่งที่ตรงเป็นระนาบเดียวกับแชสซีนะครับเวลาใช้งานเวลาดึงเวลาลากต่างๆ ตัวรถจะไม่เกิดปัญหาหรืออาการเสียหายนั่นเองนะนี่คือด้านหน้าของเขาในรุ่นที่จะได้ไปในตัว Everest ตัวเพิ่มแพ็กเกจของรุ่นสปอร์ตครับมาต่อไปมาดูด้านข้างนะครับในการตกแต่งหรือ up spec ในเรื่องของล้อและยางกันครับด้านข้างของตัวรถซุ้มล้อตรงรุ่น สี่ นิ้วนะของ Victor ใช้เป็นลายหยักนะครับ wrap สีดำด้าน ล้อมีการเปลี่ยนเพิ่ม performance ให้มากยิ่งขึ้น ล้อเดิม ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันนั่นแหละ แต่มันไม่ใช่ล้อเบา ก็ตัวนี้ใช้เป็นแบรนด์ Wake นะครับ วี เอฟ ตัว วี เอฟ ศูนย์แปด นะตัวนี้นะครับล้อเบาของ Wake สีดำด้านน้ำหนักล้อที่เบาขึ้นนะครับแล้วก็ใส่ยางเป็นตัวโย อาร์ ที ตัวนี้สีตัวหนังสือสีดำนะคือการกลับหน้ายางออกมานั่นเองนะครับเอาตัวหนังสือสีขาวเข้าไปเอาตัวหนังสือสีดำออกมา ก็สามารถที่จะให้ยาง อาร์ ที ที่เป็นทรงแบบนี้ขึ้นมานะครับพอเปลี่ยนล้อเป็นล้อเบาใส่ยาง อาร์ ที แล้วสิ่งที่ได้เลยเรื่องของลดภาระการทำงานของตัวโช้คนั่นเองนะล้อที่มีเขาเรียกว่ามีขนาดที่เบาลงกว่าปกติเวลาขับไประบบการสะเทือนการสั่นสะเทือนต่างๆนะครับมันจะทำงานน้อยลงมันจะสั่นสะเทือนน้อยลงจากล้อที่มีน้ำหนักที่เบาทำให้การออกตัวการเร่งต่างๆดีขึ้นลดภาระของตัวโช้คเวลาขับขี่นานๆนะทำให้โช้คอยู่กับตัวรถได้นานยิ่งขึ้นด้วยนะครับตัวโช้คกับปีกนกอันนี้ใช้เป็นเดิมของตัวรถปีกนกที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอยู่แล้วนะจากรุ่นที่แล้วนะครับการขับขี่ยังคงดีอยู่เหมือนเดิมอย่างที่ใช้เป็นสองเจ็ดห้าเนี่ยนะครับเวลาหักไปเนี่ยบอกเลยใส่ไปติดทุกคันติดซุ้มนะใครบอกใส่ไม่ติดนะมันโกหกแน่นอนนะครับตัวนี้คือใส่แล้วแต่ของก๊อฟไม่ติดเพราะอะไรนะครับซื้อที่ก๊อฟทำที่ก๊อฟนะทุกอย่างถูกเก็บรายละเอียดไปให้นะครับจะมีการปาดเขาเรียกว่าปาดมุมซุ้มล้อเฉพาะจุดที่สัมผัสนะเพื่อให้ตัวชิ้นงานอยู่เหมือนเดิมนะครับและการเก็บงานที่เนี้ยบทำไมถึงเนี้ยบนะเพราะที่นี่แต่งเยอะขายเยอะเดือนหนึ่งเป็นร้อยคันปีหนึ่งเป็นพันคันงานช่างปาดจนรู้มือรู้มุมทุกอย่างแล้วนะครับงานไม่ช้ำแต่งสวยแต่งจบเนี่ยก็ต้องที่กอล์ฟตะวันนั่นเองนะครับเดี๋ยวแต่งให้สวยๆแน่นอนตัวเบรกนี่ก็ใส่มาชุดเต็มเหมือนกันตัวนี้เป็นเบรกสีใหม่นะสีเทาอ่อนนั่นเองนะครับพานาเมล่าตัวท็อปสุดตัวนี้คือ ยี่สิบเอ็ด แซด จานหน้า สี่ร้อยสิบ จานหลัง สี่ร้อย ปั๊มหน้า หก pot ปั๊มหลัง สี่ pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้านะครับทำไมต้องอัปเกรดเบรกกันแบบนี้ด้วยนะปกติแบรนด์หรูๆเนี่ยเพิ่มเบรกชุดแต่งเนี่ย เจ็ดแปดแสนนะเพื่อที่จะได้ performance ที่ดีในการเบรกเบรกนุ่มนะครับเบรกนุ่มระยะเบรกสั้นนะเวลาเบรกแล้วมันดูดรถลงหาถนนนะครับหัวไม่พุ่งไปข้างหน้า สิ่งที่ให้คือตัวนี้นะครับจานเบรก High Performance ตัวจาน Type สามแบบเซาะร่อง ก็คือระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะกวาดสิ่งสกปรกต่างๆนะจากผ้าเบรกให้มันออกไปทำให้การเบรกต่างๆนะครับมีความเรียบและนุ่มนวลสิ่งสกปรกไม่ตกค้างอยู่ในผ้าเบรกนั่นเอง แล้วก็ชันใช้เบรกนานๆนะครับก็ไม่เกิดอาการ fade ของเบรกนั่นเองนะครับจากจานเบรกเซาะร่องตัว Type สามตัวนี้นะครับที่ใส่เข้าไป Brembo Panamera ยี่สิบเอ็ด แซด ครับ แล้วก็ตัวอื่นๆในตัวรอบคันนะพวกนี้ก็คือ wrap ดำด้านเก็บหมดเลยนะครับเบ้ารองกันรอยก็เป็นสีดำด้านนะสั่งทำได้กระจกมองข้างนะครับมีกล้องตามแพ็กเกจของเขากล้อง สามหกศูนย์ ไฟเลี้ยวที่กระจกข้างได้เป็น แอล อี ดี มีระบบ blind spot เตือนรถในจุดอับสายตาก็ถูกติดตั้งมานะครับไล่ยาวมาถึงตัวด้านหลังเลยก็มีของเพิ่มเช่นกันนะครับเดี๋ยวพาดูกันในส่วนด้านหลังตัวนี้สปอยเลอร์นะครับ wrap ดำด้านเก็บเพิ่มมาเพิ่มเติมมาอีกทีหนึ่งนะครับตัวข้อไฟท้ายดำด้านเช่นกันไฟที่เห็นอยู่ตัวนี้มีการเก็บ wrap สีชาเพิ่มนะครับ wrap ไฟท้ายสีชาในชุดของ Signature แอล อี ดี Sport ตัวนี้ไฟท้ายตัวคาดเป็น Full แอล อี ดี เต็มเซตตัวอักษรเป็นคำว่า Everest นะครับเป็นสี Ebony ออกสีชาพอ wrap สติ๊กเกอร์เก็บไป wrap ตัวโลโก้เก็บไปก็ให้สีสันที่ดูเข้มที่ดูดุตามที่ลูกค้าต้องการเลยสเกิร์ตด้านล่างนะครับในชุดของ Victor วี วัน ตัวนี้ก็ใช้เป็นปลายท่อสี่เหลี่ยมคู่นะแล้วก็พ่นสีเป็นดำด้านนะครับตัวท่อพ่นนะไม่ได้ใช้การ wrap สติ๊กเกอร์นะครับตัวนี้ก็พ่นเก็บไปส่วนใต้ตัวรถนี่ที่เห็นนะครับเป็นตัวท่อ เอช เค เอส ท่อคู่ออกข้างเกรด Euro ไฟว์ ตัวใหม่เพื่อใช้กับคันนี้นั่นเองนะพอนี้เป็นรถ Euro ไฟว์ แล้วนะครับ Euro ไฟว์ ของ Everest ที่ต้องเติม AdBlue แต่ถามว่ามันดียังไงแน่นอนครับมันดีอยู่แล้วในเรื่องของ Euro ไฟว์ นะครับเรื่องของเขม่าวควันนะที่ปัญหา พี เอ็ม สองจุดห้า เขาก็บอกว่ารถดีเซลรถดีเซลใช่ไหมคันนี้ไม่ก่อมลภาวะแน่นอนนะครับไม่มีควันที่สำคัญกลิ่นไม่มีพี่ซื้อ Everest ที่เป็น Euro ไฟว์ ไปแล้วนะจอดรถในบ้านสตาร์ทรถในบ้านได้เลยนะครับ warm เครื่องเปิดองค์เปิดแอร์ต่างๆกลิ่นไม่เข้าไปในบ้านเด็กๆที่อยู่ในบ้านไม่เหม็นควันไปรับลูกจอดสตาร์ทรถในโรงเรียนต่างๆรอรับลูกก็ไม่เหม็นควันรบกวนคนอื่นไม่ต้องดับเครื่องเลยนะครับนี่คือ Euro ไฟว์ ที่พี่จะได้ไปอากาศสะอาดกลิ่นไม่มีอยู่ที่ไหนก็สตาร์ทรถได้หมดปัญหาเหม็นควันในรถดีเซลไว้ได้เลยกับเกรด Euro ไฟว์ คันนี้ใน Everest ครับ ส่วนระบบฝาท้ายได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้า kick sensor ในปีนี้ไม่มีแล้วนะในรุ่น Euro ไฟว์ นะครับก็ต้องเขาเรียกว่ามีการ trade แลกกันนะ Ford เขาบอกว่าเขาใส่ Euro ไฟว์ มาขอเอา kick sensor ออกไปแล้วกันเพราะส่วนใหญ่บางคนใช้บางคนไม่ได้ใช้นะครับแต่ยังคงเขาเรียกว่าฟังก์ชันที่ได้ใช้แน่ๆก็เรื่องของฝาท้ายไฟฟ้านะมีให้เหมือนเดิมระบบ jam protection กันหนีบมีให้เหมือนเดิมภายในรถเจ็ดที่นั่งที่บอกอเนกประสงค์อันนี้ให้ดูกันจะๆนะครับของล้นขนาดนี้ช่วงล่างเดิมตัวรถทั้งหมดสามารถใส่เข้าไปในรถได้เลยนะเขาเรียกว่าอเนกประสงค์จริงๆภายในที่ใหญ่จริงๆและใช้งานได้ทุกจุดกับตัวนี้ Everest เจ็ดที่นั่งนะตัวอเนกประสงค์ครับ อ่า Euro Five คันนี้ที่พูดถึง AdBlue ที่พี่สงสัยแน่นอน AdBlue คืออะไร AdBlue ก็คือตัวนี้ฝาสีฟ้าเป็นน้ำยา AdBlue นะครับที่ใช้ในการฉีดกบเขม่าวควันที่จะออกมาจากท่อไอเสียนั่นเองนะครับนี่คือน้ำยา AdBlue ราคาไม่แพงลิตรละแปดสิบบาทเองพี่นะหนึ่งลิตรวิ่งได้ หนึ่งพัน กิโลรถคันหนึ่งเติมเต็มๆเลยเนี่ยอยู่ประมาณ หมื่น ถึง หมื่นสามพัน กิโลนะครับถึงจะเติมครั้งหนึ่งงานที่พี่จะเติม AdBlue ตอนไหนก็เวลาเข้าศูนย์เช็คระยะนะครับก็บอกช่างว่าเติม AdBlue ด้วยแต่ก็สามารถซื้อที่ศูนย์เนี่ยนะครับเป็นแบบแกลลอนพกพาติดรถไว้ได้เลยสามารถเติมเองได้ง่ายๆมีท่อสวมใส่เข้าไปในนี้นะครับแล้วก็เติมเทเติมไปได้เลยมันเต็มแล้วมันดูยังไงถ้ามันเต็มนะครับมันจะมีตัวซีลสุญญากาศทำให้น้ำยามันไม่ไหลเข้าไปอันนี้เราก็รู้แล้วว่าตัวเติม AdBlue เนี่ยมันเต็มแล้วเราก็ถอดท่อออกมานะครับเติมเองได้ง่ายๆตกกิโลละแปดสตางค์เท่านั้นนะครับค่าใช้จ่ายไม่เยอะแต่สิ่งที่ได้มาคุ้มค่ากับการใช้งานในชีวิตประจำวันมากๆนะครับไม่รบกวนคนอื่นแล้วก็บวกกับผมชอบพูดถึงลูกบ่อยเพราะมีลูกไงนะไปรับลูกสตาร์ทรถไว้นะรอลูกมานั่งแอร์เย็นๆไม่กวนคนอื่นนะครับถ้าเป็นคนอื่นนะรถยูโรโฟร์ยูโรสามบางคันยูโรหนึ่งไปรอลูกก็ต้องดับเครื่องเปิดกระจกเคยเห็นไหมดับเครื่องเปิดกระจกก็นั่งรอร้อนๆไปเพราะมันเหม็นควันไงใช้ตัวนี้นะครับ Everest Euro ไฟว์ ไม่เหม็นไม่เหม็นควันสตาร์ทรถรอรับลูกในรถได้เย็นๆนะสบายๆไปเลยนะครับและนี่คือ Everest นะครับตัว Euro ไฟว์ Sport บวกแพ็กเกจ B ราคา หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะเดี๋ยวเปิดดูภายในกันนิดนึงนะครับภายในของรถรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้าอยู่แล้วนะครับภายในเป็นครึ่งล่างเนี่ยเป็นสีดำนะหน้าจอเพิ่มแพ็กเกจแล้วหน้าจอกลางจะเป็นสิบสองนิ้วนะไป Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายหน้าจอทัชสกรีนเรื่องของ Air Auto แยกอุณหภูมิอิสระซ้ายขวาเบรกมือไฟฟ้าแท่นชาร์จมี wireless charge มี Type C มี Type A เบรกมือไฟฟ้าโหมดการขับขี่สี่โหมดนะเรื่องของการเปิดปิด traction control เปิดปิดในเรื่องของตัว alert ตัวเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ Airbag เจ็ด ลูกกระจกมองหลังตัดแสงออโต้พวงมาลัย power ไฟฟ้าปรับสี่ทิศทางนะครับเรื่องของกระจกต่างๆปรับด้วยไฟฟ้านะนี่คือภายในที่ใส่มาให้ในรถคันนี้ Everest Sport บวกแพ็กเกจ B ครับเรียบร้อยไปแล้วรถอีกหนึ่งคันนะ Everest Sport บวกแพ็กเกจ B นะครับบอกเลยว่าทำไมต้องซื้อรถแล้วมันต้องซื้อกับก๊อฟนะซื้อกับ GT กอล์ฟตะวันนะครับเพราะการตกแต่งต่างๆนะครับเรารู้มุมรู้องศารู้ว่าสายยางไซส์ไหนมันต้องปาดไหมโหลดเท่าไหร่มันได้ไหมโหลดแบบนี้มันขับได้หรือเปล่าในรถรุ่นนั้นๆหรือต้องยกเท่าไหร่ถึงจะขับขี่ได้ดีเหมือนเดิมนะครับเรามีประสบการณ์นะก๊อฟมีประสบการณ์ในการปล่อยรถมาเป็นร้อยเป็นพันคันนะครับอยู่วงการรถมามากกว่าสิบปีอยู่แล้วงานพี่ๆมั่นใจนะครับอยากซื้อรถแต่งสักคันแต่งไม่เป็นต่างๆปรึกษาก๊อฟเดี๋ยวก๊อฟจัดให้ได้ตามขั้นตอนนะอยากซื้อรถก็โทรหาก๊อฟนะครับเบอร์ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ก๊อฟอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ครับทีมโชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Are you ready?